วันนี้เป็นอ่าวันปิดอ่า การปิดเซิร์ฟเวอร์ของเรานะเออเซิร์ฟ Colab ขอเสียงหน่อย
เย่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 
เย่เย่เย่เสียงช่างมันแหละ
เย่เย่
อะไรใครชื่อ
เอาตัดริบบิ้นแล้วตัดริบบิ้นแล้วโอ้
เสียงตัดริบบิ้น
เย้
เย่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 
เย้
ไป
ไปไปไปปล่อยปลา
เกมไม่ได้
ปล่อยปลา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 
ไปไหม
ไปนะนี่ครับตรงนี้ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับตรงนี้เลยครับ
ได้ เข้าไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้ครับเข้าไม่ได้
เข้าเกมไม่ได้
เชิญเชิญเชิญ
ปล่อยปล่อยเอสล็อก โคตรเย่
เขาทำถึงก็เข้าไม่ได้อ่านสคริปต์ไม่มีสคริปต์
เราพี่แบบแบบแบบนะ
ได้ได้
โอเค
โอเคครับผมอ่านแล้วครับ
เอาเดี๋ยวรีบอัดไปไหน
จะรีบไปไหน
เดี๋ยว ให้เขาเริ่มก่อนเดี๋ยวให้ให้ให้ตีสลีดก่อนเดี๋ยวให้ตีสลีดก่อนเดี๋ยวให้ตีสลีดก่อน เอ่อเอ่อเอ่อถามจริงนะไม่มีใครจะมานั่งกับกับเพื่อนหน่อยเหรอเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับก็ ในวันนี้ก็ทุกคนก็มาร่วมงานอ่ากิจกรรมในวันอ่าปิดรอบครับเซิร์ฟเวอร์ที่ที่พวกเราเล่นมาเล่นหรือไม่เล่นบ้างก็นั่นแหละแล้วก็ผ่านมากันเจ็ดเดือนแล้วก็ถือว่า นานมากนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็เป็น final season แล้วใช่ไหมครับก็ นั้นเราขอเริ่มพิธีการ ปิดเซิร์ฟเวอร์กันเลยนะครับ
โอ้เขามีพูดด้วย
เออ
หามีเพลงด้วยเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
เขาอยู่ไหนอ่ะ อ๋ออ๋ออยู่ตรงนี้
อย่าบังกล้องสิ
อย่าอย่าอย่าพี่ต้องการไฟตรงนั้นพี่ต้องการไฟตรงนั้นอย่าไปบังอย่าไปบังพี่ต้องการ
ไม่ผมผมก็ถ่ายอยู่เหมือนกัน ถ่ายแบบ สองเค อ่ะ
ในการต่อไปนะครับก็ในพวกเราจะ แสดงรู้สึกในการเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้ครับไม่ว่าจะเป็นเล่นหรือไม่เล่นบ้างครับนั่นแหละ คนแรกครับ ฟาส
เอาเลยครับ และหลังจากนี้นะครับผมก็จะเป็นการแสดงความรู้สึกที่ได้เล่นในเซิร์ฟนี้นะครับผมจากสมาชิกของ Colab Server ของพวกเราสามทีมนะครับผมอย่าง Sleep Light Universe Survival แล้วก็ My World เอส เอ็ม พี นั่นเองนะครับผมซึ่งแต่ละคนนั้นจะแสดงความรู้สึกออกมายังไงนะครับผมฝากติดตามไปที่ช่องของน้องท็อปนะครับผมน้องท็อปก็ได้ ลงไว้นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะครับผมส่วนของผมนั้น มาดูที่ช่องผมได้เลยนะครับผมจะเป็นยังไงก็ฟังได้นะครับ สวัสดีครับผมเสพครับครับผมซึ่งผมก็มีเรื่องจะมาบอกก็คือเกี่ยวกับในส่วนของ Collab Server ที่ผมได้เข้ามาเข้าร่วมมาครับผมตั้งแต่ตอนที่เริ่มเข้ามาตอนแรกๆเนี่ยก็คือแบบว่าผมก็ไม่แบบว่ารู้สึกแปลกมากเวลาผมเล่นเนี่ยผมมักจะชอบแบบแบบว่าครีเอทีฟอยู่แต่พอมาลองเล่นเอาชีวิตรอดแล้วก็เข้าสู่ Collab Server อะไรแบบนี้ก็รู้สึกแบบว่าผมเนี่ยก็เริ่มที่จะสนุกกับการเอาชีวิตรอดด้วยก็เลยหาคอนเทนต์หาคลิปอะไรก็ยิ่งสนุกถ้าหากว่ามีเพื่อนๆคอยมาอยู่ด้วยกันอะไรนี้ซึ่งผมก็ได้รู้จักกับเพื่อนใหม่เยอะแยะมากมายจาก Collab Server ทั้งสามทีมเนี่ยแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Smith Life หรือว่า My World ก็รู้จักกันเกือบทุกคนอยู่แล้วแล้วก็ผมมีประมาณนี้แหละที่อยากจะพูดเพียงแต่สิ่งที่ผมได้พัฒนามาก็คือในเรื่องแบบว่าหาของอะไรนี้เพราะว่าผมเป็นคนที่แบบขี้เกียจแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างในการหาอะไรนี้ครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมขอบคุณมากครับ
ตบมือ
มือครับแปะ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 
สามหนึ่งเอาในรายการต่อไปครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับไปถ่ายรูปด้านขวาครับขวาคือขวาทางครับ
ขวา
หัว
ขวาขวาหน้าร้านฟาดครับขวาหน้าร้านฟาดถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับขวาครับพี่ขวา
ตรงไหนอะพี่ขวาใคร
ขวาไหนอะ
ขวาไหนอะ
ขวาไหน
ขวาใครพี่ขวา
ไอ้ใหญ่ไงต้นไม้มันของต้นไม้ใหญ่
อ๋อ
ไปกันเลย
อะไรเอาแบบร่างร่างจำแรง
โอเคโย่สวัสดีครับผมสิบ
ก็เราทุกคนก็จะพาทัวร์สตาร์นะครับก็ไปเลย
ไปไป let's go <laughs> เหมือนอะไรบางอย่างนะ <laughs> โย่สวัสดีครับผมสิบ Pongpipat Crafterz นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Minecraft ยู เอส Collab Server episode สุดท้ายนั่นเองนะครับผม ทุกคนส่งเสียงหน่อย
มาอยู่ที่นะคาสิโนใช่ไหม
ใช่ฮะ ขออันนี้สักแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นสดๆเลยนะครับ ผมถ่ายสดๆไปเลยนะ
ร้านเจ้าของร้านเข้าไปมาเลย
พาทัวร์เลยครับ
เดี๋ยวจะอธิบายของคาสิโนอ่านี่คือคาสิโนของผมนะพี่เดี๋ยวทุกคนก็มาเล่นเกมสนุกสนุกเปิดประตู
ซึ่งนะครับก็ตอนนี้มันก็กินตังค์แล้วก็ไม่ทำงาน
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะอธิบายฟังเนาะก็ คือเราจะต้องใส่นะครับผม diamond ไปในนี้นะครับผมใน dropper นั่นเอง
อ่า
และหลังจากนั้นให้เรากดปุ่มนะครับผมโดยเราต้องดูไฟตรงนี้ด้วยนะครับผมถ้าไฟตรงนี้นะครับผมขึ้นสี เอ่อเอ่อไฟตรงนี้ติดนะครับผมก็ให้เรานั่นเองเนาะกดปุ่มแต่ถ้าไฟตรงนี้ดับเนาะห้ามกดปุ่มไม่งั้นมันจะกินตังค์ฟรีนั่นเองเนาะ และในส่วนของเอ่อการได้รางวัลเนาะก็จะต้องให้ได้เอ่อเขาเรียกว่า Emerald ที่เป็นเม็ดนะครับผมสีเขียวทั้งสามช่องเลยหลังจากนั้นเราก็จะได้รับรางวัลนั่นเองเนาะ ก็ประมาณนี้สำหรับร้านคาสิโนของผมนั่นเองเนาะ
ใช่ครับ
มาสาธิตการทำงานหน่อยครับ ก็กดไปหลายรอบแล้วนะก็ก็กดไปหลายรอบแล้วนะ
พอกดไปหลายรอบแล้ว
ไฟมันยังไม่ติด นะครับ ก็จะมี อุ๊ย โอ้เสียดายจังจริงๆอ่ะมันไม่ลงมา
เกือบเกือบ
มันลวนมันลวน
ก็ระบบ
<laughs> เรียบร้อยจ้า
มันจะมีคนมือบอลนะครับ อุ๊ย
โอ้
อุ๊ย
บอลบอล ตายหมดแล้วตรงนี้ ตัวต่อไปต่อไปน่าจะเป็นของพิเศษอ่าพิเศษก็เป็นหลังที่สอง
ใช่ฮะ
ไปไปร้านพิเศษไป
มาเลยมาเลยมาเลย
เอาร้านผมเป็นร้านแรกหรอที่
มาแล้ว โอเค โอเค ก็คือว่าร้านของพี่มันเป็นร้านเกี่ยวกับสมุด enchant นะ ซึ่ง พี่จะทำธุรกิจอยู่แบบว่าหลายอย่างนะ มีทั้งแบบสต็อกของเก็บไว้ แล้วก็แบบว่า มีบริการ enchant ของให้ด้วยนะครับผมก็ ผมจะ ตั้งไว้ว่าบริการ enchant อะไรอย่างนี้ก็คือ สอง enchant ต่อหนึ่ง M ต่อหนึ่ง diamond ประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็ ในส่วนของสมุด enchant เนี่ยผมได้ ความช่วยเหลือจากน้องท็อปแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาแวะเวียนบ้านผมบ่อยๆมาก ซึ่งบ้านผมเกี่ยวกับหมู่บ้านนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปที่หมู่บ้านของผม ย้อนหลังนะครับผมเนาะก็ตามนี้แหละครับผม
ตรงนี้ตรงนี้แม่ตรงตรงเข้าร้านเนี่ย
อย่ารับ อย่ารับเปิดนะยังไม่ได้
ทำไมเขาไม่มีขายที เอ็น ที อ่ะไม่มีขาย ที เอ็น ที หรอ
เออไม่มีหรอ
ไม่มีไม่มี
ยังไม่ได้ backup
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
วางเลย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 
เดี๋ยว
เอ๊ะ
คืออะไรอ่ะ ท็อปอันนี้คืออะไรอ่ะ
ยังไม่ backup เซิร์ฟนะ ยังไม่ backup เซิร์ฟนะ
ยังไม่ไปอัพเซิร์ฟ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มาเลยวางเลยพร้อมจุดละมาเลย
กัดกัดกัด
ขยะ
กัด กัด กัดเคยเห็นพี่เป็น Warden ไหมเดี๋ยวพี่เป็น
ไปแล้วนะรู้เครื่องบินระเบิด
อะวอร์เดนเหรอไม่ไม่
เดี๋ยวผมเป็นเดี๋ยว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 พี่เป็น Warden ให้ดูไปดูนะ
กลับมา
โอ้ยมุดดินมุดดินมาจาก
โอ้ย
โอ้ยวอร์เดนวอร์เดน
ใครก็ได้เปิดโหมดให้ตีกันได้หน่อยอยากตีพี่ฮัทมากเลย
เอ๊ะเปิดเปิดโหมดตีเลยครับ
เปิดโหมดตีก็ตีพี่ไม่ได้เพราะพี่เคลียร์ทีม
โงงงงง
เอ้ย
เราไม่ได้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 
ก็พอยังไม่ให้เลยขึ้นเยอะเลย
ครับเงียบๆนะครับ
ไม่ได้ครับ
ครับอ๋อ
อ่าต่อไปร้านพี่ท็อปนะครับให้พี่ท็อปอธิบายเลยครับ
คือร้านนี้จะขายเกี่ยวกับ redstone จากหลายๆคนก็อาจจะแบบเขียนตาม redstone บ้างก็เลยแบบเอาไปสร้างนั่นแหละ มีอะไรครับ
แน่นอนว่าพี่สาย redstone ต้องไม่พลาดร้านนี้อย่างแน่นอน
เออนั่นแหละ
ธนูไหน
เอาเฮ้ย
เอาเสือ
แถมมีบริการขายโทเทมด้วย
ไก่ย่างโอเคต่อไปร้านร้านยังสร้างวิถีไปไปไปร้านใครนะอธิบายเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะไปไปไปขอทำสลับไปตอนที่รีวิวบ้านต่อก็แล้วกันนะครับผม โอเค let's go
เอานี่คือยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรแฟนตาซีสไลด์โฟโฟโฮมยินดีต้อนรับแฟนตาซีเออ
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ของ
ถ้าผมเจอพบเจอสิ่งที่ไม่แฟนตาซีในบ้านพี่ท็อปนะ
ฮะ
จะระเบิดบ้านพี่แก
โอ้โห จีนจีน
ใครมีไฟแช็กมีไฟแช็กใครมีไฟแช็กไปจุดเลย
เมื่อกี้เพิ่งโยนทิ้งเลยไฟแช็กอ่ะ
ท็อป
เอ้า
โยนทิ้งพี่ท็อปประตูลับอยู่ไหนแล้วประตูลับตรงเนี้ยอยู่ไหนแล้วอ่ะ
ทำไมมีแต่คนจะจ้องจะเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวหากราเวลแถวนี้ให้
มีคนจะ
อ่าประตูลับประตูลับ
เอาเอา
เจอเจอกราเวลละ
อ่ะเปิดประตู
มันเป็น
เขาไม่ดอกมา
เปิดมันลงเปิดลงไปไงวะนะ
เปิดประตู
เฮ้ย
ขอให้
แล้วเขาอยู่ไหนกันนะ
เป็นชายที่
เขาอยู่ไหนกันนะ
ทุกคน
เขาอยู่ไหนกัน
ทุกคนทุกคนเห็นข้างบนไหมมีบอลลูนด้วย
เฮ้ย
อยู่ไหนกัน
ขึ้นไปได้ไหมขอขึ้นไปได้ไหม
เขาอยู่ไหน
ได้ไหม
เลยทุกคน
เขาอยู่ไหนกัน
บ้า
ไม่มีปีกบอลลูนอยู่
พี่พี่พี่ท็อปพี่พี่อยู่ไหน
ไหนวะบอลลูนเอาอยู่นู่น
นู่นข้างบน
โอเคครับ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งบ้านผมเนี้ย แต่ก่อนเนี้ย ก่อนที่มันจะเป็นสิ่งแบบว่าใหญ่ๆกว้างใหญ่ขนาดเนี้ย มันจะเป็นหมู่บ้านขนาดเล็กนะ อันเนี้ย เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ที่ผมอยู่ตอนแรกๆนะ ที่ที่ผมอยู่ตอนแรกๆก็คือหลังนี้เองครับผม ซึ่ง
มันยิงไม่เข้าแล้ว
หลังเนี้ยจะไปด้วยกล่อง
ตีไม่ได้
กล่องหลายกล่องแล้วก็มีทั้งเตาเผาอะไรอย่างนี้ ซึ่งได้น้องท็อปได้น้องท็อปเนี่ยมาช่วยย้ายของเนี่ย แล้วก็คัดแยกเรียบร้อยด้วย มาสู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งภายในกล่องเนี้ยครับผมจะเต็มไปด้วยของที่อยู่ใน Ender Chest ของผมนั่นเองนะครับผมก็ตามนั้น แล้วผมจะพาไปไปในส่วนของฟาร์มแรกที่ผมทำ ซึ่งคนที่มาช่วยทำกับผมด้วยนั่นก็คือน้องภูจากพูริเกิลเกมเมอร์นั่นพูริเกิลนั่นเองนะครับผม นั่นก็คือทุกคนตามผมมาเลย ตรงโพรงเนี่ยครับผม ซึ่งตรงหลุมเนี้ยก็คือหลุมที่จะลงไปยังฟาร์มสเกลนะครับผมแต่ผมไม่อยากลงไปเพราะว่าไม่ได้ใส่ชุดเกราะไว้ ก็ตามนั้นแหละครับผมเนาะก็ลงไปครับผมมันจะมีในส่วนของที่ยืน เอ เอฟ เค ยืนบนเตียงก็ เอ เอฟ เค สบายๆแล้วครับผม โอเคมาส่วนต่อไปนะครับผมก็คือส่วนต้นไม้นั่นเองนะครับผมซึ่งน้องท็อปได้ช่วยกันอีกแล้วครับผม ซึ่งเอาจริงนะน้องท็อปทำทำเองซะมากกว่าครับผม <laughs> แล้วก็ตรงนี้มันคือฟาร์ม
แล้วไอ้ฟาร์มไก่
sugar cane นะครับผมแบบ manual นะครับผม แล้วก็ตรงเนี้ยผมทำให้แบบยัด bone meal อัตโนมัติไว้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองครับผมผมจะไปแบบเร็วๆก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีหลายส่วนมาก เฮ้ยมีคนไปหาเรื่องกับโกเลม เสียงเริ่มจะหายไปละ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ sugar cane แบบ auto นั่นเองนะ sugar cane แบบ auto นะครับผมก็ผมทำระบบครับผมผมคิดมา เพื่อประหยัด piston โดยเฉพาะนั่นเองก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วน
พี่ครับพี่ครับ
ฮะ
พี่แล้วฟาร์มไก่อะ
ฟาร์มไก่คือโละออกไปแล้วไง คือแต่ก่อนเนี้ย
อ๋อฟาร์มไก่
ลืมบอกไปฟาร์มไก่มันอยู่ฝั่งนู้นเลยครับผม
นะฮะมันกลายเป็น
ตรงข้ามกับฟาร์มต้นไม้เลยครับผม แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันคือที่คัดแยกชาวบ้านนะครับผมว่าตัวไหนขายไปแล้วขายอะไรยังไงอะไรนี้ ซึ่งผมก็ทำโปรเจกต์แบบว่าร้านค้าชาวบ้านไม่ทันนะครับผมเซิร์ฟเวอร์มาปิดซะก่อนเพราะว่าเนื่องด้วยไม่มีเวลาว่างนะครับผม อันนี้ในส่วนของอันนี้นะ แล้วก็ตรงนี้น้องท็อปก็ช่วยทำเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนกันเลยน้องท็อปทำนะครับผมนั่นก็คือซอมบี้ติดเชื้อ Infuse Zombie นั่นเองนะครับผมเป็นซอมบี้วิลเลจเจอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็พร้อมด้วยรักษาตามที่น้องท็อปเปิดไว้นะครับผมในกล่องนี้นั่นเองนะ ที่จริงในกล่องเนี้ยมันจะมียาเต็มไปหมดเลยนะครับผมแต่ว่าใช้ไปหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ย ก็คือ ฟาร์มเพาะพันธุ์ชาวบ้านนั่นเองนะครับผมโดยใช้ potato เป็นหลักนั่นเองนะครับผมเนาะก็ตามนี้ แล้วก็
เฮ้ย iron golem เพียบเลยว้าว
ใช่ ใช่ฮะ ใช่ฮะเพราะว่าบ้านหมู่บ้านผมเนี่ยมันใหญ่มากๆเลยประมาณนี้ครับ ก็ ตรงนู้น ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งก็คือเป็นแบบว่ามีชาวบ้านแค่สี่แค่สี่ตัวเองครับผมแล้วก็ตรงนี้คือสิ่งก่อสร้างที่ผมทำล่าสุดนะครับผมก็คือตรงนี้นั่นเองมามามานี่เลยครับผม เข้าไปดูได้เลยนะเข้าไปดูได้เลยคือผมยังทำไม่เสร็จสมบูรณ์สักทีนะครับผมเนื่องด้วยไม่มีเวลาว่างนั่นเองนะ คือ นี่นะครับผมก็คือในส่วน ถ้าว่าทุกคนดูดู live stream เมื่อเมื่อ stream ที่แล้วนะครับผมที่ผมสร้างตัวนี้นะครับผมตกแต่งด้านในครับผมแล้วก็ทำชั้นสอง ชั้นสองมันก็ประมาณนี้แหละ ก็ตามนั้นแหละครับผม อืมเดี๋ยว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 ยังมีบางยังมีอีกไม่นานที่ยังไม่ได้พูดถึงฟาร์มไก่ก็ลบไปแล้วไงคือมัน lag มากๆเลยตอนแรกคือฟาร์มไก่มัน lag มากผมก็เลยลบออก
เออตอนนี้ไง ฟาร์มฟาร์มแครอทที่เยอะโคตรมาดูฟาร์มแครอทตรงนี้
แล้วก็ ใช่ครับ ฟาร์มแครอทอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับผม มาฝั่งนี้เลยฟาร์มแครอท
แครอทตรงเนี้ยตรงนี้เลยดูในกล่องได้เลย ตอนนั้นเอาไอ้
เชิญทัศนาให้เต็มตาได้เลยนะครับผม
ไปเผาผลผลิต อยาก
ทัศนาให้เต็มตาเลยว่าแครอทมันเยอะขนาดไหน <laughs>
เออนี่แหละ
นี
นี่คือสิ่งที่เอาไปทำเนี่ยที่เอาไว้ทำแครอททองในร้านอาหารนะครับผมร้าน
่
เพชรหย่อสูตรต่อตุ้นห่อสองห่อใส่ไข่
ช็อปนะครับผม
ใช่มันเยอะมากเลย
น้อยนะอันนี้ถือว่าน้อย ถือว่าน้อยถือว่าน้อยตอนนั้นทำเลยเซิร์ฟแหลกเลย
ใช่ครับเซิร์ฟแหลกเซิร์ฟเกือบพังเลยแล้วก็มาฝั่งนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับผมมาฝั่งนี้เลยครับ มาทางนี้เลย มาทางฟาร์มต้นไม้เลยครับผม อันนี้คือจุดสุดท้ายแล้วนะครับผม <coughs> ตรงนี้เลยนะครับผมที่ทุกคนเห็นนะตอนนี้นะก็คือ ที่แลกไม้ ที่แลกไม้ stick จากชาวบ้านขาย ขายธนูนั่นเอง มีจำนวนห้าคนนะครับผมที่ขาย ที่ขายไม้ stick เป็น emerald นั่นเองนะครับผมถูกมากนะครับผมเพียงแปดไม้ stick ได้ทั้งหมดหนึ่ง emerald นั่นเองนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับผมนะ
แพงครับแพง
ซึ่งบ้านผมก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผม
ครับ แพงครับแพง
โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับคลิปนี้
ได้เหรอเอาขี่ม้าไปก่อน
ไปเลยครับทุกคน
เป็นการจากลาในซีรีส์ของ Colab Server นั่นเองนะครับผมก็
ไปเล่นพี วี พี ไหม การเล่น พีวี ไหม อุ้ยอุ้ยเชี่ยเฮ้ยไว
สนุกมากๆเลยนะครับผมในการเล่นเซิร์ฟ Colab ในครั้งนี้นะครับผมถ้าหากว่า ผมเนี่ย มีมีซีรีส์อะไรที่แบบว่าอยากจะเล่นก็ผมจะเล่นซีรีส์นั้น
โอ้
แต่ว่าอย่าลืมติดตามพวกเราชาว ยู เอส Universe Survival นะครับผมก็ตามนั้นเลยครับผมก็ เร็วๆนี้จะมี Universe Survival Season สาม นะครับผมก็คอยติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมโอเค แต่ก่อนที่จากลากันไปนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนั่นเองนะครับผม See you again next time สวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย See you later ครับผม ทุกคนส่งเสียงกันหน่อย
เสียงอะไรวะ
ใหม่ บ๊ายบาย
บายครับ แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้านะครับผม
บาย
ซีรีส์ใหม่ที่กำลังจะมาในเร็วๆนี้นะครับผม
อาร์ตอาร์ตเวนิตี้ไหม